กราบสวัสดีรอบค่ำอีกพี่น้องเอ้ย มาแต่บ้านเจ๊ตุ๋ย มาเพราะว่าอีแม่ว่า ปลานะ บ่แม่นมันขอนเบิดละบ่ ว่าซั่น นี่คือท้องไร่ทุ่งนาของบ่าวอาจเด้อพี่น้องเด้อ มาเอาปลาขอนเห็นบ่นะ ปลาขอนจ้า แต่ว่าจะเป็นปลาหยัง ไปเบิ่งก่อนพี่น้อง มากันเด้อ ไป ไป สิพาไปเบิ่งพี่น้อง มีแต่ปลาซิวพี่น้องเอ้ย เราจะได้กินอาหารแลงจากกินเห็ดแล้วก็จะมากินปลาซิวเมือหมกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ข้าวบ่าวอาจบ่ได้แดงเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเป็นนำสีกอง มันกะเขียวอยู่ว่าไป อันนี้คือไฮ่นาบ่าวอาจเนาะ แต่ค่า เบิ่งมาสิให้เบิ่งเด้อพี่น้อง วินหัวน้อยหนึ่ง แต่ค่าพี่ ลงไปสุดปุ้น ฮอดตีนบ้าน นาพวกใต้พุ้นละพี่น้อง สุดไปพุ้น แม่นเบิดเขตนี้ อันนี้คือหนทาง แต่เขตหนทางมาข้างพี้นะแม่นของบ่าวอาจเนาะ สุดไปพุ้นเลย เอาละพี่น้อง บ่ว่าหลายใหญ่ห่างมาเอาปลาขอนก่อน จังนั้นมาสิค่ำนี่ นี่มันก็ค่ำ 6 โมงแล้ว แต่ว่าตะเว็นยังบ่ทันได้ตกดินเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ มาเอาปลาขอนนำกันพี่น้อง โอ้ย เสียงเพลงก็ตึมๆ พี่น้อง มันสิบ่ติดลิขสิทธิ์ของข้อยบ่ อันนี้นะพี่น้อง เฮาลืมสวิง ได้กะโปเนาะ หาเก็บหมากกะโปมาเอา แต่ว่าเป็นก้นหัวอยู่ จักสิเอาได้หรือบ่พี่น้องเอ้ย มาเด้อ เอาปลาขอนเด้อพี่น้อง และกะคุอีกแล้ว บ่แม่นกะต่า ถ้าเป็นกะต่านะ คือเฮาตักขึ้นมาแล้วเฮาถอกใส่รถ มันจึงบ่ได้ถา อันนี้คือ โอ้ มีอยู่ ได้อยู่ มันละเสียเวลานำอันถอกน้ำออกนี่เนาะพี่น้อง มันบ่ได้อันนั้น เฮาผัดถือคุซะกะต่าผัดลืม พอไปจับเอาคุนะ แม่ใหญ่ว่าไปเอาสวิง ไปเอาสวิงไปเด้อพี่น้อง มาพี่น้อง บ่ได้ มันละสิค่ำสิมืดซะซื่อๆ ประดิษฐ์เฮ็ดเองพี่น้อง เอาแบบนี้เลย มา สักเสียเวลาเด้อพี่น้องเด้อ มาหาแต่เอาปลา เนี่ย บุญแต่มาบุกมากินเบิดพี่น้อง มันก็ได้อยู่นะ ปลาซิวน้อย เนี่ย โอ้ หลายอยู่เด้อพี่น้อง ปลาซิว ปลาซิว เนี่ย ปิ้นก้นซะเลยนะพี่น้อง ปิ้นก้นซะแล้ว ก่อนเอาลงไปแล้วนะวะ โอ้ย เออ ได้อยู่พี่น้อง เมือเฮาจะล้างเอาเนี่ย เห็นบ่ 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 เมือจั่งล้างเอาพี่น้อง เฮ้ย ไปไฮ่ใหม่บัดนี้ เออ เบิ่งพี่น้อง มันแห้งตายเบิดแล้วนี่นั่น เพราะว่าบ่ได้มาเอามันนะ จนว่ามันแห้ง แห้งตายเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อ ค่ำมืดอีกแล้ว ยังบ่ได้ไปฮอดไสพี่น้อง มืดตึ๊ดตื้อแล้ว ปลาค่อนก่อน เนี่ย ตักเอาเลย ปลาค่อนก็คันแม่นบ่ได้มาเอามื้อนี้นะ แห้งเบิดพี่น้อง มันบ่มีฝน มันแดดแล้วเด้ แห้ง คันฝนมาก็เอาบ่ได้ มีแต่ตัวน้อย ไปหนองไฮ่ใหม่อีก อุ้ย อุ้ย ไปพี่น้อง ไปไฮ่ใหม่ มืดค่ำลงแลงมาแล้ว มา แห้งปลาจนสิเบิดพี่น้องเอ้ย ดีนะที่ฉันลงมาเอาพวกเธอน่ะ โอ้ย แห้งจนเบิดพี่น้อง ตายกองอยู่ ตายหมดแล้ว มาหนองใหม่ มาหนองใหม่พี่น้อง มานำกันเด้อ ฝากถือกล้องให้หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย พี่ มานำข่อยแน่ ค่ำมืดแล้วพุ้น ค่ำมืดแล้วพี่น้อง จังใดก็อยู่นำข่อยก็เด้อ ทุกคนเอ้ย อยู่นำกัน อยู่เป็นหมู่กันนี่แหล้ว ค่ำมาแล้วข้าก็ย้านคือกันเด้อ <laughs> มาเด้อ มาเด้อ เอาปลาขอนเด้อ ไหลลงมา ไหลลงมา น้ำน่ะก็ยังหลายอยู่ มีแต่ขี้ตม เมือจั่งล้างพี่น้องเอ้ย มาไฮ่นี่ก็คือว่ามี มาพี่น้องมา ปลา น้ำคือหลายแท้ รถน่ะก็กายทางอยู่ลุ่นลุ่นพี่น้องเอ้ย จ้าเลย โอ้ย บ่ได้ตายอึดตายอยาก แนวกินลงมาแต่ไฮ่นาก็ได้กินโลดพี่น้องเอ้ย เต็มมาเนี่ย น้ำก็ได้อยู่ โอ้ เต้นออกเบิดแล้วพี่น้อง เต้นออกของข่อยเบิดแล้ว นี่ไง เห็นไหม มีแต่ขี้ตมเมือจังสิล้างเอาพี่น้อง คือสมาค่ำมืดตื่นตาลงแล้วบัดนี้ ไป น้ำคือหลายแท้บัดนี้ มาพี่น้อง สิวินหัวแหน่เด้อจักหน่อย โอ้ย ค่ำมืดแล้วแมงจักจั่นฮ้องโหวกเวกโวยวาย โอ้ย วินหัว วินหัว โอ้ย คือมีน้ำแท้บัดนี้ โอ้ย สมบุกสมบัน เหยียบน้ำ เหยียบน้ำ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย ค่ำมืดแล้วพี่น้องเอ้ย สิได้อวยซะแหละ ยังหลายไฮ่อยู่ แต่ว่าสิได้อวย ค่ำมืดแล้ว เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย เฮาจะล้างก่อน มีแต่ขี้ตม ล้างก่อน โอ้ย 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 อันนี้ก็ได้ จะบ่หยิกอยู่ถึงบ่ มาเด้อพี่น้อง มาล้างหน่อย เห็นบ่พี่น้อง อ่ะ ยับ มาพี่ พี่น้อง วินหัวหน่อยเด้อ เนี่ย เฮาจะมาล้าง เฮาสิตักน้ำใส่คุเอาพี่น้อง ถ้าสิล้างใส่หนอง <laughs> มันไปเบิด ได้พอหมก บ่แม่นพอหมกแล้ว อิ่มหนึ่งเลยแล้วแหละ มาคราวเดียวก็ได้หลายแล้วพี่น้อง 4-5 ไฮ่มั้ง ประมาณ 4-5 ไฮ่ ได้เยอะมาก ปลาบ่ได้ตายอึดตายอยากอีกแล้ว สูตรเจ็ดตุ๋ยว่า ตักน้ำอีกก่อนเด้อพี่น้อง มา เอ้ย ใส่ ล้างขี้ตมออก เนี่ย ได้อยู่นี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นไหม เอาเป็นว่า โอ้ อวดก่อน นี่พี่น้องเห็นบ่ แชะ ได้หลายนะ 4-5 ไฮ่ โอ้ย จนว่าค่ำมืดแล้ว บ่าวอาจสิได้เมือแล้วแหละ จะว่าเขียดฮ้อง เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศลงไฮ่นาหาปลาขอน เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวอาจเด้อ เบิ่งหลายๆ เทื่อก็ได้พี่น้อง สิได้ผ่านไวๆ ตอนนี้ยังบ่ผ่านชั่วโมงเลย ผ่านแต่ผู้ติดตามเด้อพี่น้อง คำใดบ่สุภาพ คำใดบ่ม่วนหูก็กราบขอโทษขออภัยไว้ ณ ตรงนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ สบายดีเจ้า บ๊ายบาย